สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ วันนี้ เมื่อเช้าเนาะเมื่อเช้าพี่สาวนะคะ โทรมาบอกว่าพี่อ้อยไม่ได้รับสายเนาะโทรศัพท์ปิดเครื่องไว้นะคะ พี่สาวที่ว่าก็คือ พี่มาลีนะคะพี่มาลีหรือว่าแม่มาลีของหลายๆคนนะคะ ของน้องๆเนาะเนี่ยค่ะพี่มาลี บอกว่าตอนนี้หลานทำงานอยู่บ้าน คือพี่มาลีถามถึงลูกสาว ลูกชายพี่อ้อยเนาะ ว่าทำงานอยู่บ้านเนาะว่าเดี๋ยวว่างมานะมาเอาหน่อยเพราะว่า <laughs> เมื่อเช้าโทรไว้ให้แล้วโทรมาแล้วแต่ไม่ได้รับสายเนาะโทรศัพท์ปิดเสียงอยู่ก็เลยไม่รู้นะคะ ก็เลยไม่ได้รับสายพี่เขา ก็บอกว่าครั้งแรก จะให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาส่งนะคะ แล้วพอดีเราไม่ได้พี่อ้อยไม่ได้รับสายเนาะก็เลยพี่มารีก็บอกว่าตอนนี้ของอยู่ที่บ้านแล้ว ให้หลานมาเอาด้วยนะคะ ก็เลย ให้ลูกชายไป เอามานะคะ พี่มารีเคยบอกว่าเดี๋ยวรอเนาะ ไปตลาดไทยไปอะไรบ่อยๆก็รอก่อนว่ามันจะมีเป็นหน้าของเขาเนาะที่ว่าทุเรียน จะ ไม่แพงมากแล้วก็อร่อยนะคะ อันนี้นะคะเป็นของฝากจากพี่มาลีนะคะพี่มาลีพี่สาวที่น่ารักของเราหลายๆคนเนาะเนี่ยพี่อ้อย <laughs> ออกมานั่งอยู่หน้าบ้านเพราะว่าผลไม้จะล้างนะคะจะล้างทำความสะอาดก่อนเนาะถึงจะเอาเข้าบ้านนะคะก็เลยออกมาทำคลิปอยู่หน้าบ้านเลยเนาะแล้วก็มีทุเรียน2ลูกนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะ แกะทุเรียนใส่จานเนาะแต่ตอนนี้ทำคลิปนี้ก่อนนะคะทำคลิปนี้ขอบคุณพี่มาลีก่อนเนาะเพราะว่า มันจะเป็น ของที่พี่มาลีขายอยู่ที่ร้านนะคะก็จะมีเงาะมีส้มมีมังคุดหลายๆอย่างนะคะแต่ทุเรียนพี่มาลีไม่ได้ขายเนาะ พี่มาลีไม่ได้ขายทุเรียน ก็ ขอบคุณพี่สาวที่น่ารักมากๆจาก ทุกครั้งที่เจอกันนะคะพี่มาลีไม่เคยทำให้น้องๆผิดหวังเนาะพี่มาลีก็จะเตรียมกับข้าวเตรียมนู่นนี่นั่นสารพัดนะคะบางทีเหมือนก็จะรู้ใจเนาะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่นัดรวมตัวกันเนาะพี่อ้อยก็ตั้งใจไว้แล้วว่าเดี๋ยวพี่อ้อยจะไปแวะซื้อ เป็ดย่างเนาะ แวะซื้อเป็ดย่างแวะซื้อทุเรียนเพราะว่า น้องๆหลายๆคนอยากทานทุเรียนเนาะแล้วก็อีกหลายๆคนก็บอกว่าเป็ดย่างก็น่าทานอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจว่าเราจะไปซื้อเนาะ ในขณะที่เราคิดว่าเราจะไปซื้อ ก็โทรบอกพี่เขาว่าพี่มารีรอหนูก่อนนะเดี๋ยวหนูจะแวะ พี่รีบบอกมาเลยว่าน้องอ้อยไม่ต้องซื้อนะเป็ดพี่ซื้อมาแล้ว งั้นก็ไม่เป็นไรพี่งั้นเดี๋ยวหนูดูข้างทางมีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวหนูอาจจะไม่ต้องเสียเวลามากเขาบอก ทุเรียนก็ไม่ต้องซื้อนะพี่ซื้อมาแล้วสรุปว่าพี่มารีรู้ใจเราซื้อหมดทุกอย่างเลย งานนั้นปรากฏว่าพี่อ้อยไม่ แทบไม่ได้ขายอะไรเลย ก็เพียงแต่ว่าแค่ไปรับไปส่งพี่เขาเนาะ พี่ก็จะเป็นคนแบบนี้ค่ะ เป็นคนอบอ้อมอารีเนาะพี่มารีจะเป็นคนน่ารักมากๆค่ะทำช่องเหมือนกันนะคะทำช่องเหมือนกันเนาะ ชื่อแม่มาลีนะคะ หลายๆคนเรียกแม่มาลีเนาะ ก็พี่เขาไปเปลี่ยนครั้งหนึ่งไม่ทราบว่าไปเปลี่ยนกลับมาหรือยังนะคะ ที่ใช้ชื่อช่องแม่ค้าแม่ครัวอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงพี่อ้อยจะใส่ ชื่อช่องนะคะ ใส่ชื่อช่องไว้ตรง ท้าย หัวข้อคลิปเนาะยังไงก็ฝากหลายๆคนนะคะ ฝากติดตามพี่มาลีด้วยนะคะ พี่มาลีเป็นคนน่ารักมากๆนะคะ ค้าขายผลไม้นะคะ อยู่ที่ตลาดบางแคนะคะ ขายอยู่ที่ตลาดบางแคเนาะ คือพี่เขาไม่ได้ทำเองนะคะ ช่วยลูกชายอะค่ะขาย แล้วก็ตัวเองก็เป็นคนไปจับจ่ายหาซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาให้ลูกเนาะ เพราะว่าลูกชายขายก็ไม่ได้ไปซื้อเองค่ะพี่มารีเป็นคนซื้อให้ เนี่ยค่ะมะม่วง ส้ม เป็นส้มของภูเรือนะคะ เป็นส้มของภูเรือนะ ส้มเนี่ยจะอร่อยมากเลยค่ะ จะอร่อยมากๆ คือถ้าของไม่ดีของไม่อร่อยพี่มารีจะไม่เอามาขาย นะคะ แล้วก็จะไม่ให้น้องด้วย แต่ถ้าวันไหนได้ของดีของอร่อย พี่มารีก็จะคิดถึงน้องนะคะ ถ้าน้องๆอยู่ใกล้ๆกันหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ พี่มารีก็จะส่งให้เนาะ วันนั้นก็บอกว่าจะส่งทางเคอรี่พอดีเคอรี่มีอยู่พักหนึ่งที่เขา ไม่รับส่งผลไม้สดนะคะ ไม่รับส่งผลไม้หรือว่าเป็นของสดอะไรประมาณนั้นเนาะเขาก็ไม่รับ ก็เลยน้องๆหลายๆคนก็เลยไม่ได้ทานเนาะเพราะพี่มารีก็ มีความตั้งใจจริงนะคะ ที่จะให้น้องๆได้ทานของอร่อยแล้วก็ผลไม้ดีๆเนาะ พี่มารีจะคิดถึงน้องๆทุกๆคนเสมอนะคะก็ยังไงก็พี่อ้อยก็ฝากนะคะ ฝากติดตามช่องพี่มารีนะคะ หรือแม่ค้าแม่ครัวเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะไม่แน่ใจว่าพี่เขาเปลี่ยนชื่อช่องกลับมาแล้วหรือยังนะ ก็เดี๋ยว พักนี้คือพี่เขาเหนื่อยมากอะค่ะ เหนื่อยมากยังต้องค้าขายอยู่เนาะอายุเยอะแล้วแต่ว่าเป็นช่องที่ทำเป็นคนทำช่องที่มีอายุ มากกว่าพี่อ้อยนะคะ ก็เป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็ เราก็จะนับถือพี่เขาเนาะไปไหนมาไหนเราก็จะไม่ค่อยทิ้งกันไปไหนก็จะพากันไป รักกันไปตลอดนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวพี่อ้อยก็ ฝากติดตาม นะคะ ฝากติดตามพี่มาลีนะคะ พี่มาลีของเราด้วยเนาะยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคลิปนี้นะคะ ที่เข้าติดตามนะคะ รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ